เรารายงานราคาน้ำมันให้คุณผู้ชมได้ฟังทุกวัน เพื่อให้ท่านวางแผนว่าพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นหรือจะลงและท่านจะได้เตรียม
ใช
รายงาน่พยากรณ์อากาศให้ฟังว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร
น้ำมันเราต้องใช้อยู่แล้วอะเนาะเนาะเราต้องแบบ
เอ อตกลงวันนี้ก็ประกาศขึ้นเบนซินเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้นนะโอ้โหขึ้นอีกแล้วพี่ถนอม
อืม บางคนบอกว่าไม่ต้องประกาศแล้วล่ะ มันจะขึ้นก็ขึ้นนะ <laughs> เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะลงอยู่เลย
เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ใช่ไหม
ทำใจนะ
เพียงเพียงแต่วางแผนเรื่องของเส้นทางการเดินทางให้ดี
อืม แต่ว่าดูของตลาดโลกนิดหนึ่งนะทีมงานขึ้นเว็บไซต์ของตลาดโลกของเบรนท์แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยเพื่อให้เราดูนะครับคุณผู้ชมครับเราต้องอยู่กับข้อมูลน่ะ
ค่ะ ใช่
เราต้องอยู่กับข้อมูลข้อมูลเพื่อประโยชน์ในการตัดสินใจว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะเติมน้ำมันหรือไม่เติมเราจะทำการเกษตรเราก็ต้องมีข้อมูลเรื่องฝนฟ้าอากาศอย่าลืมนะช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงอย่างเงี้ยนะอ่าใช่ข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ให้คิดซิว่าถ้าฉันเป็นพ่อค้าไอศครีมอะ เราต้องรู้ร้อนรู้หนาวใช่ไหม
อืม ใช่ <laughs> แหมพูดซะอยากทานเลย
วันนี้จะขายหรือไม่ขายเนาะ เออใช่ไหมของวันนี้เบรนท์ทะเลเหนือนี่ตัวเลขเท่าไหร่น้องฝนดูสายตามองเห็นไหม
ค่ะ เบลน
นั่นนะที่เขาขึ้นมาให้หน้าจอ
เหนือ สายตา
อืม
ฝนก็นี่นะเลือนลาง
เออ
เดี๋ยวนะคะ ยังไม่แก่แต่สายตาเอียง
ถ้าฝนเรืองรางนี่พี่ก็คงลำบากแล้วล่ะท่านนะนะ
<laughs> พี่ยังหนุ่มอยู่
เออ เออของนี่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 ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบจุดเจ็ดหกเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลบวกมา ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นี่ของเบรนท์นะนี่แปลว่าเขาขึ้นนะขึ้นใหม่ขึ้นพอเป็นตัวสีเขียววันนี้นะขึ้นจากเมื่อวานเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ของเบรนท์นะครับแต่ว่าก็ยังทรงๆอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบต้นๆนี่ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไปขอดู ดับเบิลยู ที ไอ อีกตัวหนึ่งนะ ดับเบิลยู ที ไอ ดับเบิลยู ที ไอ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดสอง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลบวกมา ศูนย์จุดสองสองห้า หรือ สองหก ผล
ดับเบิลยู ที
เออตัวเลขนะพี่มองไกลๆอ่านี่ขึ้นเด้งไปเป็นเป็น
ขออภัยจริงๆ อืมอืม
ศูนย์จุดสองเจ็ด แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นราคาจะทรงถ้าราคาน้ำมันดิบทรงอยู่ตรงนี้ของตลาดโลกทรงตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันขึ้นมาก่อนหน้านี้รับรับข่าวนี้มาก่อนหน้านี้แล้วที่ก็ปรับขึ้นราคาแล้วก็ดีเซลเราก็ปรับขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เกือบสามสิบห้าแล้วอะ
โอ้
นะครับสามสิบสี่บาทกว่าแล้วเราจะไปตรึงไว้ที่สามสิบห้าไม่เกินนี้ของดีเซลเพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้ดีเซลก็ไม่น่าจะปรับแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่เบนซินเนี่ยก็ก็น่าจะทรงๆเพราะวันนี้ขึ้น
ค่ะ
ขึ้นรับข่าวก่อนหน้านี้หนึ่ง
อืม
ร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ